เกิดเหตุนะครับ ทะเลาะวิวาทกันที่ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด ที่โคราช คือทุกคนเขาแห่กัน save โคราชละ save Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชนะขอซ้ำกำซัดหลายซ้ำหลายซ้อนแล้วกันหลายรอบละและรอบนี้เนี่ย ทุกคนก็เชียร์เลย ให้ห้างเนี่ยไปลงโทษ ไปฟ้องร้องอะไรกับคนที่มาก่อเหตุ พอกันทีพอแล้วกับ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะ สงสารมากเธอ คนเนี่ยวิ่งหนีกันจ้าละหวั่นสรุปว่าทะเลาะกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับ แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเนาะรายงานอย่างนั้นแต่ว่าห้างเนี่ยมันโกลาหลปั่นป่วนผู้คนก็ขวัญหนีดีฝ่อคือเธอต้องไปคิดสภาพว่าห้างเทอร์มินอลเคยเจออะไรมา T ยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่โคราชเขาผ่านเรื่องอะไรมาแล้วมาเจออะไรแบบนี้มันไม่ work เธอไปตีกันที่อื่น ไปทะเลาะกันที่อื่นนะเออผู้คนเขาเดือดร้อนร้านคงร้านค้าขายของขายของเละเทะไปหมดเศรษฐกิจใช่จะดีอ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับใครที่มีเรื่องอะไรจะมาเล่าเกี่ยวกับห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด ใครไปพบเจอเหตุการณ์ใดๆอยู่ในที่เกิดเหตุอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ